สวัสดีครับ ผมชื่อคุณครูภูเมศ หมั่นกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาห้านะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ใน รายวิชาสุขศึกษานะครับ ใน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ ที่เราจะเรียนกัน นะครับ ซึ่งเทอมนี้นะครับ เราก็ได้เรียนในรายวิชาสุขศึกษากันก่อนนะครับ ก่อนที่เทอม ที่สองนะครับ จะเป็นในรายวิชาสุขศึกษา เอ้ย ขออภัยครับ รายวิชาพละศึกษานะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ซึ่งนะครับ ในเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ใน เทอมแรกนะครับ ก็จะเป็น วิชาสุขศึกษานะครับ นักเรียนนะครับ สุขศึกษาตามหนังสือนะครับ ที่คุณครูได้แจกนักเรียนไปนะครับ นะครับ ก็ หน่วยการเรียนของมันนะครับ หน่วยการเรียนของมันนะครับ ก็จะตาม นะครับ หนังสือนะครับ เราก็จะเรียนด้วยกัน เจ็ดหน่วยด้วยกันนะครับ ในเทอมนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งนะครับ การทำงานของระบบประสาท ระบบสืบพันธุ์ และระบบต่อมไร้ท่อนะครับ หน่วยที่สองนะครับ ทักษะชีวิต นะครับ หน่วยที่สามครับ การพิชิตความขัดแย้งนะครับ หน่วยที่สี่นะครับ การพัฒนาสุขภาพของตนเองและครอบครัวนะครับ หน่วยที่ห้านะครับ การสร้างเสริมสุขภาพชุมชนนะครับ หน่วยที่หกนะครับ เรื่องกับเกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับ และหน่วยสุดท้ายนะครับ การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ ที่เราจะเรียนกัน นะครับ ก็ ในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนในหน่วยที่หนึ่งกันก่อนนะครับ หน่วยที่หนึ่งของเรานะครับเดี๋ยวคุณครูซูมให้ดูนะครับ ก็คือ อ การทำงานของระบบประสาท ระบบสืบพันธุ์ และระบบต่อมไร้ท่อ นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเรียนเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทนะครับ ในระบบเดียวก่อน นะครับ เดี๋ยวไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับนักเรียน อ่านะครับ หน่วยที่หนึ่งครับ การทำงานของระบบประสาทอ่า ระบบสืบพันธุ์และระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนแค่ระบบเดียวก่อนนะครับ ก็คือระบบประสาทนะครับ เป็นระบบที่สำคัญนะครับของร่างกายของเรานะครับ อ่ามาดูการทำงานนะครับอ่าการทำงานของระบบประสาท ระบบสืบพันธุ์และระบบต่อมไร้ท่อนะครับอ่าโครงสร้างอ่าแยกเป็นสามระบบนะครับ ระบบประสาทนะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วยโครงสร้างของระบบประสาทนะครับ ที่เราจะเรียนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หน้าที่ของระบบประสาทนะครับ การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพของระบบประสาทนะครับอ่าอันนี้คือเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับของแต่ละระบบนะครับระบบสืบพันธุ์ก็เหมือนกันนะครับระบบที่สองนะครับก็คือโครงสร้างของระบบสืบพันธุ์นะครับอ่าว่ามันมีอวัยวะใดบ้างนะครับมีโครงสร้างยังไงนะครับทั้งระบบสืบพันธุ์เพศหญิงและระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับหน้าที่ของระบบสืบพันธุ์นะครับเราก็จะเรียนกันนะครับแล้วก็การสร้างเสริมและลงดำรงประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์นะครับ และระบบสุดท้ายครับระบบต่อมไร้ท่อนะครับที่เราจะเรียนก็คือก็จะมีโครงสร้างของระบบต่อมไร้ท่อว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่าหน้าที่ของระบบต่อมไร้ท่อนะครับแล้วก็การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพของระบบต่อมไร้ท่อนะครับก็ซึ่งเราก็จะมาเรียนกันเหมือนกัน นะครับอ่าสัปดาห์นี้เราก็จะเริ่มนะครับจะเริ่มเรียนแค่ ระบบประสาทก่อนนะครับนักเรียนนะครับเรามาดูกันว่าระบบประสาทของเรานะครับประกอบไปด้วย อวัยวะอวัยวะใดบ้างมีโครงสร้างยังไงบ้างมีหน้าที่อะไรนะครับแล้ว มีการสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพยังไงนะครับที่จะทำให้ระบบประสาทของเรานะครับมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ นะครับอ่าเดี๋ยว นะครับมาดูระบบประสาทนะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของระบบประสาทของเรานะครับหน้าที่ของระบบประสาทนะครับแล้วก็การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพของระบบประสาทนะครับเดี๋ยวไปไปดูกันเลยนะครับนักเรียนนะครับอ่าระบบที่หนึ่งนะครับระบบประสาท นะครับ อ่า nervous system นะครับอ่าอันนี้คือระบบประสาทของเรานะครับโครงสร้างของระบบประสาทนะครับ อ่าระบบประสาทเป็นระบบศูนย์กลางนะครับที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับเป็นระบบที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกนะครับควบคุมความคิดนะครับอ่าแล้วก็ระบบประสาทนะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือ ระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบประสาทส่วนกลางนะครับคุณลองขยายให้ดู นะครับ อ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับ ระบบประสาทส่วนกลาง นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยสักครู่ครับ อ่ามาแล้วครับนักเรียนครับขออภัยครับ ระบบประสาทนะครับอ่าแบ่งด้วยกันสามส่วนนะครับระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบประสาทส่วนปลายและ ระบบประสาทอัตโนมัตินะครับอ่ามีสามส่วนด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีโครงสร้างต่างกันไปนะครับอ่ามาดูระบบประสาทส่วนกลางนะครับ Center Nervous System นะครับ ได้แก่นะครับ สมองและไขสันหลัง นะครับ สมองนะครับหรือเบนนะครับ เป็นอวัยวะนะครับที่สำคัญและมีขนาดใหญ่กว่าส่วนอื่นของระบบประสาทนะครับ อยู่ในกะโหลกนะครับ เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงอายุ หนึ่งถึงเก้า ปีนะครับ ก็คือช่วงวัยเด็กและเจริญเติบโตเต็มที่เมื่ออายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับ ก็คืออ่าช่วงหลังจากที่เราจบม หก นะครับ หรือกำลังเป็นวัยรุ่นเข้าสู่มหาลัยนะครับ สมองแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนท้ายนะครับ ซึ่งสมองสมองนะครับ ส่วนหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วย cerebrum ทาลามัส ไฮโปทาลามัสนะครับ สมองส่วนกลางนะครับ อ่าแล้วก็สมองส่วนท้ายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย cerebellum นะครับ medulla oblongata แล้วก็ pons นะครับอ่านี่คือส่วนประกอบของสมองนะครับ มาดูนะครับ สมองส่วนหน้านะครับ ก็ประกอบไปด้วย cerebrum และทาลามัสนะครับ มาดูหน้าที่ของมัน cerebrum นะครับนักเรียน cerebrum นะครับ หน้าที่ ทำหน้าที่ด้านความคิด ความจำเชาวน์ปัญญานะครับ เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานด้านต่างๆ การสัมผัส การพูด การมองเห็น การรับรส การได้ยิน การดมกลิ่น การทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ทาลามัสนะครับ ทาลามัสนะครับทำหน้าที่เป็นศูนย์รวม กระแสประสาทที่ผ่านเข้าออกและแยกกระแสประสาทไปยังสมองนะครับ ต่อไปครับไฮโปทาลามัสนะครับ เป็นศูนย์ควบคุมกระบวนการต่างๆของร่างกาย เช่น การเต้นของหัวใจนะครับ ของหัวใจของเรา การทำงานพื้นฐานของร่างกายนะครับ ได้แก่ ความหิว ความดันเลือด ความต้องการทางเพศ การหลั่งฮอร์โมน ต่อมไร้ท่อ และการแสดงอารมณ์ ความรู้สึกนะครับ ต่อไปสมองส่วนกลางนะครับ สมองส่วนกลาง เป็นส่วนที่ต่อจากเอ่ยต่อจากสมองส่วนหน้านะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัสนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของสมองส่วนกลางของเรานะครับ ต่อไปสมองส่วนท้ายนะครับ สมองส่วนท้ายก็คือด้านหลังนะครับ อ่า hindbrain นะครับ ส่วนกลางก็คือ midbrain นะครับ ประกอบด้วย cerebellum medulla oblongata และ pons นะครับ มาดูหน้าที่ของมันครับ cerebra อ่า cerebellum นะครับ หน้าที่ของมันก็คือทำงานประสานการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ และควบคุมการทรงตัวของร่างกายก็คือการทรงตัวของเรานะครับ medulla oblongata นะครับ มาดูหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ เช่นการหายใจ ความดันเลือด การกลืน การจาม การสะอึก การอาเจียนนะครับ มาดูต่อไปพรนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับควบคุมการเคี้ยวอาหาร การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวของใบหน้า แล้วก็ควบคุมการหายใจ นะครับ อ่าเมื่อกี้จบไปสมองไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่า ต่อไปนะครับ ไขสันหลังหรือ spinal cord นะครับเป็นส่วนที่ต่อออกมาจากก้านสมอง อยู่ภายในกระดูกสันหลังสันหลังนะครับมีความยาวประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วนะครับ สมองและไขสันหลังจะเป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมการศูนย์กลางการรับรู้และการกระตุ้นความรู้สึกจากสิ่งเร้าภายในและภายนอกแล้วส่งผ่านไปยังเส้นประสาทที่กระจายตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอ่ามาดูนะครับก็คือสมองนะครับสมองไขสันหลังก็จะต่อจาก ก้านสมองนะครับลงมาตามแนวกระดูกสันหลังนะครับยาวตามตามแนวกระดูกสันหลังลงมานะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ ระบบระบบประสาทนะครับ ต่อไปนะครับสองระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ได้แก่เส้นประสาทสมองนะครับและเส้นประสาทไขสันหลังทำหน้าที่ รับและนำความรู้สึกเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางนะครับเช่น เส้นประสาทสมอง นะครับ อ่าแล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังนะครับมีด้วยกันสามสิบเอ็ดคู่นะครับต่อไประบบประสาทอัตโนมัตินะครับ อ่าควบก็คือหน้าที่ของมันก็คือควบคุมการทำงานของระบบประสาทที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของจิตใจให้เป็นไปตามปกตินะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือ ระบบประสาทซิมพาเทติก นะครับมีศูนย์กลางอยู่บริเวณไขสันหลัง นะครับ แล้วก็ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ก้านสมอง นะครับ อ่า ก็ โครงสร้างของระบบประสาทนะครับก็จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วนะครับอันนี้คือ ระบบประสาทนะครับก็มีโครงสร้างใหญ่ๆนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนปลายและระบบประสาทอัตโนมัติ นะครับ อ่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ หน้าที่ นะครับ โครงสร้างแล้วนะครับก็หน้าที่หลักๆของระบบประสาทนะครับแล้วก็การดำรงรักษาประสิทธิภาพของระบบประสาทของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับนักเรียนครับสวัสดีครับ